โรคปวดหลังปวดเอว
เป็นความดันกับ ไขมัน
คือความดันเนี่ยไม่มีแล้วปกติแต่ว่ามีเป็นที่ขา
เป็นไอ้ กระดูกทับเส้น นะฮะแล้วก็เป็นเบาหวานความดัน
หมู่บ้านเขมาเนรมิตนิเวศ ประชากรในนี้อยู่ด้วยกันทั้งหมดนะ187 หลังคาเรือน การที่เราไม่ดูแลสุขภาพนะคะ ตามใจปากกินอาหารโดยที่ไม่ได้คิดเลยว่าอาหารพวกนั้นน่ะมันจะส่งผลให้กับเราในวันไหนเผอิญตัวเองเนี่ยมาเกิดโรคขึ้นมาก็เลยเล็งเห็นว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างและเราเป็นโครงการของสสสนะคะ ก็คือเล็งเห็นเกี่ยวกับการออกกำลังกายของคนในชุมชนทั้งหมดเลย เราไม่ได้เน้นใคร เราเน้นคน ทุกช่วงวัย หรือเรียกว่าคนสามวัยก็ได้นะคะ เราก็จะมีการทำกิจวัตรประจำวันของคนในชุมชนนะคะ มีการออกกำลังกาย ปั่นจักรยานนะคะ วิ่ง การเล่นกีฬาต่างๆ
การเปลี่ยนแปลงก็คือทำให้รักสุขภาพตัวเองมากขึ้นกินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายทุกวันส่วนเรื่องอาหารก็ส่วนมากจะปลูกผักกินไขมันจะลดน้อยหน่อยเพราะว่าพวกเนื้อสัตว์นี่มันย่อยยาก
เดินออกกำลังกายวันละ 45 นาที แล้วก็อยู่บ้านก็ทำงานบ้านทุกอย่าง ไขมันก็ดีขึ้น ไปตรวจมาแล้วแล้วมันก็ดีขึ้น
หลังจากเข้าโครงการนี้แล้วก็รู้สึกว่าเวลามาทำงานก็ได้ออกกำลังกายทำความสะอาดตามศูนย์ได้กวาดได้ถูก็กินยาก็รู้สึกว่าอาการก็ดีขึ้น
ทุกวันต้องเช้ามาก็ต้องขี่จักรยาน ไปรอบๆนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า ร่างกายดีขึ้นไขมันก็ลดลงเบาหวานก็ลดลง ความดันก็ดีขึ้น ข้อเข่าจะต้องผ่าก็ไม่ต้องผ่าแล้วตอนนี้ ไปบอกหมอหมอก็บอกไม่ต้องผ่า
โครงการของสสสนะคะ การทำกิจกรรมของคนสามวัยเพื่อสุขภาพนะคะ เราถือว่าเราประสบความสำเร็จอะค่ะ จากคนที่เราทำแบบสอบถามกันไปนะคะ จนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย คนที่เข้าร่วมกับเราเนี่ย 80 ท่านนะคะ มีทั้งผู้สูงอายุ วัยทำงาน เด็กและเยาวชนนะคะ ทุกคนเล็งเห็นสุขภาพของแต่ละคน ดีใจนะคะ ครั้งแรกเราเข้าใจว่าโครงการนี้มันยากสำหรับที่การจะเอาแต่ละคนเนี่ยมารักสุขภาพตัวเอง มาลดช่องว่างในชีวิตของตัวเองนะคะ ทุกคนได้มาโดยที่ไม่ต้องซื้อหาเลยค่ะ ทุกคนเริ่มทำเป็นกิจวัตรประจำวัน จากสัปดาห์หนึ่ง100 กว่านาที จนทุกวันนี้เขาทำจนเป็นเกือบ 400 นาทีในต่อ1สัปดาห์ สิ่งที่เขาได้คืออะไรคะ ได้สุขภาพค่ะ ไม่ต้องไปหาหมอ ลดภาวะซึมเศร้า และที่สำคัญคือเขาไม่ต้องกินยาเป็นอาหาร แต่เขากินอาหารเป็นยาค่ะ เปิดตัวดิฉันเองก็ยินดีนะคะ สำหรับสานต่อโครงการดีๆอย่างนี้อีก ในเมื่อครั้งนี้เราทะลุเป้านะคะ ได้คนกลับมาได้สุขภาพดีๆ กลับมาได้รอยยิ้มของคนในชุมชน คิดว่าโครงการในต่อๆไปก็จะน้อมรับแล้วก็นำสิ่งดีๆเข้ากลับมาสู่คนในชุมชนค่ะ